เขาอยากเขาเห็ดอยาก
เออรู้ลงหัวบ่ได้มีหยังใส่บาตร
อืมมันกล่องไงไฟสารเขาว่า
ก็ว่าแต่ให้ว่าโขงวะ โอ้ยแม่นกวางเนาะ เขาเรือทรายทางนี้ เบิ่งเขาลองมา
อูเห็นมันไม่ไปเรื่อยๆเลย
นี่ได้เรือ
ถนน
เรือเขาไหลมอง
ได้บ่ได้ใส่
เพิ่นไหลเพิ่นใส่มอง
ไอ้คือไม่เห็นบ่
นี่เรือทางใต้ เป็นตาป่าใหญ่หลายเนาะแล้วพ่อ
ตะกี้มีแต่ใหม่อันนี้มีแต่เหล็ก
กี่ได้น้ำกี่ดิ
ปลาแม่น้ำโขง
อยู่
ปีนี้น้ำมันหน่อย
หน่อยตัวคนหนึ่ง
ห่วงไว้แถวนี้เนาะ หม้อนี่มันโค้งมันไหลไปตกไหลมันไหลไหลไปตกอุบลนั่นบ่
นั่นเขานั่นเขาแข่งเรือ เขาแข่งเรืออยู่นั่นนี่นี่คนนี้เอง
บ่ บ่
นิซาดิ
แม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่น้ำโขง
จ้า โอ้ มาถึงยัง
แม่น้ำโขงมาจากแม่น้ำของของเชียงของเชียงรายหมดแล้ว
ของเชียงรายเชียงแสนเนาะเรียงมันวะ
เออแม่น
งามบ่แม่น้ำโขง
คิดคือยังคิด
ให้หูมีพี่แน่นอน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เอาเวียนไป
อุ้ยอย่าไปย่างอีหยัง
โอ้ย
ย่างน้ำเขา
อันอันถุงเท้าไทยยิงไปลุยน่ะ
อ่าว่ากันแล้ว
ชมวิว ชมวิวครับ
ไหน
ชมวิวของเมืองหนองคาย
โอ้
โอ้ยประกาศไทยอันนี้ยังก็น้ำสามปีนี่
เบิ่งถ่ายรูป
เบิ่งไอ้ตา
ฟังเล่าพี่น้องฟังเล่าก่อน
ไอ้เดียว
โบกมือใส่เพิ่นแน่หน่อย
เขาติดตามตัวบอก
กำลังยามเหรอ
จับแล้วหนู
ไปบ่พี่นั่ง ไปบ่
เขาที่สวยสวยเขา
เบิ่ง ลอยไป
ไปมีคนมันไม่หนีมันจะมีประโยชน์อย่าง เขาไปกินเขาแล้ว
ยางงามอยู่นี่ยางงาม
เตี้ย
<laughs> โอ้ย ขึ้นจุดชมวิวพี่น้องอู้จะมาสูงแท้ โอ้ยขึ้นในซ้ำนี่ละ
จะปวดขา
เว้ย สูงโพด อุ้ยยาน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  พี่น้อง น้ำโขง ว้ายยาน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 
สวยป่ะแม่
สวยงามงาม
อุ้ยฟื้นแล้วเหรอลูกผมมัดเนี่ย ฟื้นแล้วบอก
เออ ให้ยาท้ายเนี่ย แค่นี้หอบ
สอนกล่องนี่ช่องอะไรคะเนี่ย
ยางงามออนทัวร์ค่ะร้านช่องไหนคะ
นิ้ว
ร้านช่องอะไรคะ
เอ
ปี้ Channel
อ
วิฟิ Channel ชา
เดี๋ยวนะ ดูดูดูเสียยายยาย
ฮัลโหลหน่อยชาสวัสดีนะคะ
ยัง
สวัสดีค่ะก่อน
เจอ
ร้านยร้านยางงามออนทัวร์ด้วยจ้า ทำกับลูกเขย
เออ นี่ป๊อปปี้เขาถ่ายรูปหน่อยโอ้ยเอาเอาทุกเลยดิลูก มืด
ตื่นไปลูกอีหลาตื่นไปเนาะ
เครื่องยังมาฮ้อนครับแม่
อีหลาตื่นไปเนาะ
อืม
เอ้ย
เครื่องฮ้อนแล้วก็จะปากตัวนี้อยู่ เอาครับ
ไม่เข้าเราอยู่ไหน
พูนไปแล้วนี่ล่ะเขาขึ้นรถกันละ เขากระเทือน
ฮะ
เป็นตะลุดลงไป
ว่าอะไร
เนี่ยป้าป้าละว่าสัน งืดหลายเถอะเว้ย พันเศร้าเหนื่อยอยู่ป้าป้า
ขึ้นมายังหอบอยู่บ่แม่
เฮ้ย โอ้ยบรรยากาศดีค่ะ
เฝ้ากันบ่ครับ ผม
บ่บ่ฟ้าวหรอก
ผมผมจะพาไปนั่งกินเขาอยู่แพปะ
บ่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 เสียแต่เงินหลายอย่างนี้นี้นี้เศร้าโลดเบิดคักเบิดแน่เศร้าเลย
ลงแพกัน
พอได้หิวข้าวแล้วยามนี่
นั่นนี่หิวมันแต่เสา
เข้าคนบ่ครับ นั่งกินเขา
บ่บ่
แม่ครับ
อืมพระอาทิตย์
ที่มันเคย
ป๊อปปี้
ขอติดตามป๊อปปี้ Channel ด้วยนะ
ผมตากล้อง
<laughs>
อันนี้ก็ทางลาว ครั้งแรกของไอ้ที่เขาสั่ง แล้วก็นี่ครั้งแรก
นิชา
ตายนครพนมมุกดาหาร อันนี้ก็
<laughs> สวยจังเลยลูกหลานยายหลานยายตุ้ยสวยจังเลย พระอาทิตย์ขึ้น ที่นี่หนองคาย
ได้ ดู
ฝั่งลาว
เดี๋ยวปีนี้ เดี๋ยว
ประเทศลาว
มามามา มาใต้บันนี้มาไทยใต้นะ